ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พอดีผม เห็นพืชนะครับ ขึ้นรอบรั้วนะครับ มีประโยชน์ มากๆนะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้อง ที่สนใจนะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะเถานะครับตดหมูตดหมานะครับ สรรพคุณนะครับของตดหมูตดหมา 1นะครับทั้งต้นมีรสขม สรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ นะครับ2นะครับ ใบมีรสขมใช้ทำเป็นอาหารบำรุงกำลังฟื้นไข้ นะครับ หรือคนชราได้นะครับสำหรับใบ 3 ใบนำมา ตำพอกเวลาปวดศีรษะอาการปวดศีรษะก็จะดีขึ้นนะครับ 4 ช่วยแก้ตัวร้อนนะครับอันนี้ใช้ทั้งต้นนะครับ 5 ใช้เป็นยาถอนพิษเหล้ายาสูบและพิษจากอาหารนะครับ 6 นะครับ รากนะครับผลหยอดตาแก้ตาฟาง ตาเฉะให้ใช้รากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ตาฟางนะครับตาเฉะตามัว นะครับ7นะครับผลนะครับของตดหมูตดหมา และใบใช้เป็นยาแก้อาการปวดฟัน 8ใช้แก้อาการ อักเสบที่คอและปากนะครับ ข้อ 9 รากใช้ต้มกับน้ำดื่มจะช่วยทำให้อาเจียน ดีขึ้นนะครับ ข้อ 10 ช่วยขับลมนะครับอันนี้ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ ยอดและเถาใช้ผสม ในตำรับยาแก้ท้องอืดยาขับลม 11 ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้ท้องเสีย นะครับ 12 ใช้เป็นยา ระบายอ่อนๆนะครับอันนี้หยอดอ่อนนะครับ 13 ช่วยขับพยาธิไส้เดือน ทั้งต้นนะครับ 14 ราก ใช้ฝนนะครับ ทาแก้ริดสีดวงทวารนะครับ 15 ใบใช้เป็นยาแก้ริม ใบใช้เป็นยาแก้เริมนะครับแก้ปวดอักเสบ ร้อนนะครับ 16 ทั้งต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ 17 ช่วยแก้พิษงู นะครับส่วนที่เป็นใบนะครับ 18 ใช้เป็นยาขับน้ำนมของสตรีนะครับ 19 นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากที่กล่าวมาแล้ว นะครับรากก็มีสรรพคุณแก้โรค ตานขโมยนะครับรักษาดีซ่านแก้ท้องเสียลำไส้พิการแก้อาการจุดเสียดนะครับช่วยขับน้ำเหลืองเสีย นะครับก็มีสรรพคุณอีกมากมายนะครับ พี่น้องนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ กล่าวเกี่ยวกับสรรพคุณนะครับ ตอนนี้เรามาดูประโยชน์ของตดหมูตดหมานะครับ เอาข้อหนึ่งใช้เป็นพืชอาหารสมุนไพรได้นะครับ ข้อ 2 ใช้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงเช่นโคกระบือเป็นต้นนะครับ ต้นมีกลิ่นเหม็นเขียว เพราะมีสารเมื่อนำมาต้มกลิ่นระเหยไปนะครับ ก็สามารถนำมาทำอาหารได้นะครับ 3 ผลใช้ทาฟันนะครับทำให้ฟันสีดำข้อ 4 นะครับ รากนำมาปอกเปลือกแช่น้ำนำไปตำกับข้าวเหนียวนึ่ง เพื่อทำข้าวเหนียวพอกนะครับ หรือที่คนภาคกลางเรียกว่าข้าวเกรียบว่าวนะครับ ข้อ 5 ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ หรือปลูกเป็นไม้ค้างให้เลื้อย ดอกมีขนาดเล็กนะครับ แต่ดอกมีสีสันสวยงามนะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะครับ ก็พี่น้องนะครับพอดีตดหมูตดหมานะครับ ตามรอบรั้วก็เลยนำเสนอให้พี่น้อง อย่างน้อยพี่น้องก็ได้รู้ได้เห็นว่าลักษณะของตดหมูตดหมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ